สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่หูสู่คน <coughs> วันนี้จะมารีวิว การใช้ชีวิตอ่าอยู่ ต่างประเทศเนาะ ใช้ชีวิตอยู่ ไต้หวัน ช่วงวันหยุด วันหยุดนี่เฮ็ดหยังแหน่จังซี่นะ <laughs> มันสิคือวันหยุดคือบ้านเฮาบ่จังซี่นะ คือกันบ่กับวันหยุดในเมืองไทย วันหยุดในไต้หวันก็ ประมาณนี้ล่ะก็มันคือกันนั่นแหละ ตื่นมาก็กินกาแฟก่อน <laughs> ซักผ้าเอาลงขาลงเครื่อง ปั่นผ้านี่ปั่นแล้วแล้วล่ะเลือกล่อตาก มาตากไม่มากินกาแฟ ไข่ลวกไข่ลวกสองสองฟอง ไข่ลวกน้ำ ก็บ่มีหยังหลายดอก ข้าวเช้ามากอะยังบ่ได้กินข้าวเช้ากินสวยหน่อยจักหน่อย ถ้าเวลาทำงานน่ะก็ก็สิกินแต่เช้า บ่ต้องเข้างาน เจ็ดโมงห้าสิบ ตอนนี้ก็ฟรีสไตล์ ตื่นขึ้นมาก็ซักผ้า ชงกาแฟกิน ถ้าตากผ้าก็สิไปตลาด หลังจากนั้นก็สิไปตลาด ไปตลาดก็สิไปร้านไทยซื้อของใส่ของอะไรซื้อข้าวเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวกินเอง ต้องไปซื้อข้าวสาร อยู่ร้านไทยปั่นจักรยานไปอีกฝนคือสิตกตกพุ่นนะครึมๆ แต่สิไปรีวิว ตลาดให้พี่น้องเบิ่งนำมื้อนี้อืม จักจั่งใดล่ะก็บ่ทันมั่นใจ ใจหนึ่งก็อยากไปนี่ ไปรีวิวอ่ารถเกี่ยวข้าว ของประเทศไต้หวัน ช่วงนี้กำลังเกี่ยวข้าวเลย เดี๋ยวอาบน้ำ ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้วจั่งสิออกไป จั่งสิออกไปรีวิวเบิ่งอ่า รถ เบิ่งรถเบิ่งลา ว่า เขาผลิตอยู่ในนี่บ่ หรือว่าส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยจั่งซี้นะ หรือผลิตใน ไต้หวันบ่นะ นะกินกาแฟทำธุระตากผ้ากันพี่น้อง เดี๋ยวอาบน้ำจั่งพ้อกันอีกทีหนึ่งเนาะ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วตอนค่ำๆมาโรงงานสุมาศโรงงานอีเฉิน โรงงานเฮ็ดเหล็กนี่แหละครับ มากินข้าวเพิ่นเอิ้นมากินข้าว เลยสิ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินพี่น้องไปเบิ่งครับ เด็กชายสุมาศจะจ้ำจุอ่ะ โอ้ เอาข่อยนึกว่ามันอันนั้น หม้อไฟ หั่นนะเออนี่ว่าจ้ำจุนี่ว่าเดี๋ยวนี้ ดิบๆเลย
ดิบบ่สุกอยู่น่ะ
โอ
สุกได้เหรอ้
แต่
อยู่นี่บ่มีโควิดแล้ว <laughs> เว้าเว้าใส่น้ำ
นี่หังล่ะ คือห้องกากๆเลยล่ะ มันมีโควิดจังได ตอนนั้นโนร่มเลย เบิ่งขนาดเนาะนางเนาะ แย่งขนาดเนาะนางเนาะ
เก้าอี้ครับเก้าอี้
ครับครับเดี๋ยวหาเองดอก เบิ่งหนังหุ่นยนต์ปาน